สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ดาวได้ไปซื้อนะคะ ต้นไม้แล้วก็วันนี้ได้รับต้นไม้มาแล้วนะคะบอนสีค่ะ ดาวจะชวนเพื่อนๆมาดูวิธีการห่อบอนสีเวลาเราสั่งออนไลน์นะคะเผื่อจะเป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากจะส่งต้นไม้นะคะ วันนี้ดาวสั่งมาสี่ต้นค่ะ ลักษณะกล่องที่น้องเขาส่งมานะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ อ่าซีลแล้วเรียบร้อยนะคะห่อแล้วก็เขียนต้นไม้แล้วก็ตั้งมาทรงนี้ นะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ แล้วก็ใช้อันนี้กรีดนะคะ อ่า เปิดออกมาแล้วก็จะเป็น กล่องลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อ่า นี้นะคะ นี่เลยค่ะ เขาก็จะอุดด้วยหนังสือพิมพ์นะคะ แบบนี้ค่ะ มาเป็น ลักษณะ แบบนี้นะคะ กระดาษห่อมา นี่ค่ะ เราก็จะกรีดเลย นี่ ค่ะ กระดาษที่หุ้มมาแบบนี้นะคะ ห่อมาโอเคเลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้ วันนี้เราสั่งมาสี่ต้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฟองน้ำนุ่มๆนะคะ ก็ประคองตรงนี้มาค่ะ ลักษณะก้านกับใบประคองมา นี่ค่ะก็ ต้นแรกอันนี้สั่งมาชื่อบอนเอกราชนะคะ อันนี้กระถางประมาณสี่นิ้วค่ะเพื่อนๆ ก็ซีลด้วยสกอตเทปนะคะ บุอย่างดี กรีด ระวังมือนิดนึงนะคะ ลักษณะการห่อเขาก็จะ น้องเขาจะหุ้มด้วยถุงพลาสติกก่อนนะคะ แล้วก็ พันเทปรอบเลยนะคะ บอนเอกราชนะคะ จะออกสีขาวๆ แล้วก็มีริ้วๆนะคะ อันนี้พอดีเห็นน้องเขาไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก นะคะ ก็เลย ไป สั่งมา ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วนะ อดใจไม่ไหวนะคะ นี่ ก็จะ อันนี้กำลัง แทงหลอดใหม่ หุ้ม นี่ค่ะ วิธีการที่น้องเขาพันก็คือ หุ้มด้วยถุงพลาสติกก่อนนะคะ แล้วก็ซีลด้วยสกอตเทป รอบกระถางเล็กๆนี้เลย กระถางสี่นิ้วนะคะ จากนั้นส่วนด้านในนี้ก็จะเป็นทิชชู่ค่ะ โปะหน้าดินเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ดินทะลักออกมาค่ะ เป็นลักษณะของทิชชู่นะคะเพื่อนๆ ปิดแล้วก็มีความชื้นนะคะเนี่ย เพื่อจะไม่ให้ดินเลอะเทอะออกมาแล้วก็มีความชื้นอยู่นะคะ นี่ต้นที่หนึ่งค่ะ อ่ะ มาดูต้นต่อไปนะคะเพื่อนๆ ต้นที่สองดาว สั่งมาก็คือแถมแทม ลักษณะการห่อก็ใช้ กระดาษลังนะคะ พันมาห่อเป็นกระถางหุ้มกระถางมาแบบนี้เลย วิธีการห่อของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางเล็กหุ้มด้วยแก้ว เปิดตรง ก้นแก้วนะคะ แล้วก็ค่อม แล้วก็ซีลด้วยสกอตเทปนะคะเพื่อนๆ อย่างแน่นหนา โยนก็ไม่เป็นไรนะคะ ต้นที่สองนี้ ดาวสั่งมาในชื่อ หนุมานอมพลับพลาค่ะ แน่นหนาเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ ใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรนะคะ ช่วย มิฉะนั้นไม่ออกค่ะ อย่างแน่นหนาเลย ก็ห่อมาโอเคเลยนะคะ ก็เผื่อเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่ จะส่งต้นไม้นะคะ อยากส่งต้นไม้หรือใครที่กำลัง ขายต้นไม้ หัดปลูกต้นไม้ขายต้นไม้นะคะ นี่ก็จะหุ้มมาทั้งกระถางเลยค่ะ ค่อมไปด้วยแก้วแล้วก็ ซีลด้วยสกอตเทปเลยนะคะ นี่ระวัง แกะไปเลย ต้นที่สองหนุมานอมพระพา ตอนดูในรูปนะคะ ใหญ่โตมาก แต่พอ ตัวจริงก็นะคะ กระถางประมาณกระถางสี่นิ้ว อ่า พอได้แล้วเอาแก้วออกก่อนนะคะ ระวังนิดนึงเพราะว่า ต้นเล็ก บอนก็บอบบางอยู่แล้วเนาะ เราสั่งไป สามวันนะคะ ถึงตามที่น้องเขาแจ้งนะคะ ตรงเวลา อุ้ย ระวังนิดนึง อ่ะ ฟูๆออกก่อน อันนี้เขาประคองใบไว้นะคะ ตรงนี้เราก็กรีดนิดนึง ขออนุญาต มองเห็นไหมคะเนี่ย กรีดตรงนี้ออกนะคะ เบามือนิดนึง ไม่งั้น จะโดนต้นไม้ค่ะ จะหุ้มด้วยพลาสติกก่อนนะคะ หุ้มหลายชั้นเลยค่ะ พลาสติกตัวนี้ เพื่อไม่ได้ให้เละเทะ นี่ค่ะ ข้างในก็เป็นทิชชู่นะคะ ซับตรงโคนต้น เราก็เอาออกเลย เดี๋ยวดาวจะเอาลงไปปลูกในกระถางใหม่นะคะ อันนี้ค่ะ หน้าตาอันนี้ได้มาในชื่อหนุมานอมพลับพลานะคะ ต้องคอยเลี้ยงดูต่อไปว่าหน้าตาจะออกมาเป็นเยี่ยงไร อ่ะต้นที่สองค่ะเพื่อนๆ ดูต้นต่อไปเลยนะคะ ต้นที่สามค่ะ เรียงมาในรังแบบนี้นะคะ ต้นที่สามก็เหมือนกันค่ะ แกะเลย ค่อนข้างแบบ ซีลแน่นหนามากนะคะ เวลายัดในกล่องก็ไม่โคลงเคลงนะ เพราะว่ามันแน่นพอดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ประมาณไซส์ เบอร์สี่เบอร์ห้า นี่ก็เป็นฟูๆประคอง ประคองที่ใบ อันนี้มีก้านเดียวโผล่ขึ้นมานะคะ อันนี้คือบอนราชาวดีนะคะ ที่ดาวสั่งมา ราชาวดีนะคะ สั่งมา อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท กระถางประมาณ สี่นิ้วครึ่งค่ะ อ่า มาแล้ว เช่นกันนะคะ ก็มี นี่เลยค่ะ ทิชชู่โปะหน้า อันนี้เขารับเคลมนะคะ บอกว่าถ้าเสียหายรับเคลมนะคะ ก็ประคองต้นด้วยไม้ตะเกียบ แล้วก็มัดเชือกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีหนึ่งใบค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทต้นนี้นะคะ ต่อไปต้นที่สี่ค่ะ ต้นที่สี่นะคะ มีแอบแถมปุ๋ยมาด้วย <laughs> มีแอบแถมปุ๋ยน่ารักนะคะ แถมปุ๋ยมาด้วยน่ารักค่ะ คนส่ง ค่ะ คนขายก็ มีใจดีนะคะ แถมปุ๋ยมาให้เราถุง เล็กน่ารัก ก็คน คน คนซื้อก็ดีใจนะคะ ได้ของแถมมา แม้แต่เป็นของแถมเล็กๆน้อยๆก็ทำให้คน ที่ซื้อเขา ดีใจนะคะ ต้นที่สี่นะคะ ก็จะเป็น เป็นอะไรเอ่ย มาดูกัน ต้นนี้กระถางก็ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง อุ้ย โอ้โห มาค่ะ แท้ๆมาแล้ว มีความ ไอ้ฟูๆฝอยๆนี้ประคองต้นไว้นะคะ กรีดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็น ไก่นะคะ ไก่สุดสงวนค่ะ เดินทางไกลใบก็จะบอบช้ำนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ใบก็มีบอบช้ำ เราก็มากรีด กระถางที่หุ้มมา เป็นกระถางประมาณเบอร์ห้าเนาะ ประมาณเบอร์ห้าค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอแกะออกมาแล้วก็จะเจอทิชชู่โปะหน้านะคะ เอาออกค่ะ อันนี้ มาในชื่อไก่สุดสงวนนะคะ ต้นนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบค่ะเพื่อนๆ ไซส์ขนาดกระถางประมาณห้านิ้วนะคะ ไก่สุดสงวนค่ะ มีอยู่สองใบนะคะ เลี้ยงต่อไปดูซิว่าจะงามแค่ไหนนะคะ ค่ะ นั้นวันนี้นะคะ วิธีการห่อและแพ็คของบอนนะคะ ที่ส่งมา นี่ดาวสั่งมาจากจังหวัดเลยนะคะ เราอยู่อุดรสามวันถึงค่ะ ซื้อในเพจ Facebook อันนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบนะคะ ต้นนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ไซส์เล็กสุดนะคะ ส่วนเอกราชนะคะอยู่ที่ เอ่อ เอกราชอยู่ที่สามร้อย ห้าสิบบาทนะคะ รวมส่งด้วยอะไรด้วยแล้วนะคะ ก็พันสี่ร้อยค่ะนะคะ สี่ต้น เดี๋ยวดาวก็จะเอาน้องไป นะคะ ลงดินปลูกใหม่นะคะ ลงดินปลูกใหม่แล้วก็ บำรุงให้เขาฟื้นตัว อันนี้สภาพก็ถือว่าโอเคนะคะ จากที่ สั่งต้น บอนออนไลน์มานะคะ ค่ะ ฝากเป็นไอเดียสำหรับใครที่จะแพ็คของนะคะ หรือสั่งของออนไลน์นะคะ เป็นไอเดียดีๆ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ